เคียงบ่าเคียงไหล่
จริงๆแล้วคนพิการเนี่ยนะฮะเรามีศักยภาพเยอะเพียงแต่ว่าเราต้องให้โอกาสในการที่เขาจะคิดที่เขาจะสร้างสรรค์ผลงานแล้วเราต้องมีทีม backup ที่ดี เราคิดว่าเราโอเคอะแม้ว่าใครจะมองว่าเราแตกต่างแต่จริงๆเราไม่ได้แตกต่างเราถือว่าความหลากหลายแตกต่างเป็นความสวยงามสิ่งที่เราทำผ่าน Art Story เนี่ยก็พยายามทำให้สังคมเข้าใจว่าทุกคนเป็นดอกไม้ที่สวยงามครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับสตางค์อีกครั้งนะคะ ตอนนี้สตางค์อยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพบุคคลออทิสติกค่ะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น รับชมไปพร้อมๆกับสตางค์เลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้สตางค์ก็อยู่กับท่านอาจารย์ชูศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของสถานฝึกอาชีพออทิสติกแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ชูศักดิ์
สวัสดีครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็อยากจะให้อาจารย์พูดถึงที่มาที่ไปของสถานฝึกอาชีพออทิสติกแห่งนี้ค่ะ
ครับศูนย์ฝึกอาชีพออทิสติกไทยนะฮะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพแห่งแรกสำหรับคนออทิสติกนะครับที่มูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับที่นี่ก็จะเป็นคล้ายๆ
ค่ะ
non formal education นะครับก็คือเป็นการศึกษานอกระบบการศึกษาทางเลือก
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ผสมผสานกันระหว่างการเตรียมความพร้อมนะครับทักษะต่างๆแล้วก็การศึกษาที่เด็กได้คุณวุฒิได้วุฒิทางการศึกษา
อาจารย์คะในกลุ่มบุคคลที่เป็นออทิสติกอะค่ะ ในทางการแพทย์เนี่ยให้คำอธิบายว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ออทิซึมหรือภาวะออทิสติกเนี่ยหมอก็มองว่าเป็นเรื่องของความบกพร่องทางพัฒนาการสามด้านก็คือหนึ่งเรื่องของพฤติกรรมนะครับบางคนอาจจะมีพฤติกรรมเช่นสมาธิสั้นนะครับหรือว่าพฤติกรรมแปลกๆมีการโบกไม้โบกมือเล่นมืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับชอบหมุนตัวอะไรเงี้ยนี่คือพฤติกรรมวัยเด็กเนาะอันที่สองเนี่ยก็คือความบกพร่องเรื่องของการสื่อสารหรือการใช้ภาษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเขารับรู้ได้แต่เวลาสื่อสารหรือพูดออกมาเนี่ยอาจจะพูดช้ากว่าวัยนะครับหรือว่าบางคนไม่พูดเลยหรือบางคนพูดได้แต่ว่าประโยคที่สนทนาเนี่ยอาจจะต้องตีความกันนะครับเรียงคำเรียงประโยคผิดรูปแบบซึ่งสิ่งเหล่านี้ฝึกได้นะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องของ ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะจะเห็นว่าน้องๆที่เป็นออทิสติกเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะแยกตัวจากเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
เวลาเพื่อนเล่นกันก็จะแยกออกมาซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถสร้างเสริมพัฒนาการต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ
ค่ะ
ออทิสติกเนี่ยต้องพบก่อนอายุสามปี
สามปี
นะครับแล้วคุณหมอก็จะวินิจฉัยว่าไม่สบตาไม่พาที
อืม
ไม่ชี้นิ้วเพราะนั้นถ้าเด็กก่อนสามปีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เห็นเนี่ยก็ควรจะพาไปพบคุณหมอพัฒนาการเพื่อประเมินนะครับเพราะถ้าช่วยเร็วเนี่ยหลายคนก็หายจากภาวะออทิสติกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะบุคคลที่มีภาวะออทิซึมหรือว่าออทิสติกเนี่ย เห็นว่าหลายๆคนจะมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกัน ในที่นี้เราจะสังเกตพรสวรรค์ของเด็กๆเหล่านั้นได้ยังไงคะอาจารย์
เด็กออทิสติกเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนรู้ผ่านการมอง
ค่ะ
นะครับคือใช้สายตามองแล้วก็บันทึกไว้ในความทรงจำหรือว่าความจำเพราะฉะนั้นจุดเด่นจุดหนึ่งก็คือความจำดีเป็นเลิศ
ค่ะ
เขาเห็นอะไรแล้วเขาจะจำเป็นภาพทั้งหมดนะครับพอจำได้เนี่ยทุกอย่างก็จะประมวลผลนะครับแล้วก็ออกมาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยนำความจำออกมาใช้ในทางที่เป็นประโยชน์กับคุณภาพชีวิตเช่นบางคนเก่งเรื่องงานศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเห็นภาพแล้วจำได้หมดแล้วก็สามารถที่จะ create นะครับสร้างงานสร้างสรรค์จินตนาการซึ่งตรงนี้อยู่ที่การฝึก
ค่ะ
นะครับแล้วก็วางโปรแกรมในการพัฒนาเพราะถ้าเราวางโปรแกรมที่ดีเนี่ยเด็กก็จะเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์ท่านจะเห็นว่าที่นี่เนี่ยเรามีน้องๆที่เป็นระดับศิลปินเลยนะครับที่สามารถวาดรูปนะครับวาดภาพต่างๆแล้วก็ออกแบบโปรแกรมนะครับเช่นทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะฮะนี่ก็เป็นทักษะที่มีความถนัดเพราะทำอะไรที่ซ้ำๆเป็นระบบเป็นขั้นตอนเนี่ยเขาจะทำได้ดี
ค่ะ ค่ะเอ่อหลักสูตรในการฝึกอบรมอาชีพของที่นี่มีอะไรบ้างคะอาจารย์
เราเราทำเป็น framework ไว้สอง frame เนาะ framework แรกเนี่ยเป็นคล้ายๆหลักสูตรการกลาง
ค่ะ
ของสถานศึกษาเราเลยอันนี้เราก็จะมีวิชาเรียนนะครับเหมือนทั่วไปเพราะเด็กเราจะต้องได้วุฒินะฮะมหกหรือว่าตอนนี้เรากำลังไป co กับมหาวิทยาลัยหรือระดับอุดมศึกษาเนี่ยเด็กก็สามารถต่อยอดเรียนต่อได้นะครับอันที่สองเนี่ยเป็นกรอบที่เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมสู่อาชีพอิสระแล้วก็อาชีพที่ไปทำงานในสถานประกอบการเรามีหลักสูตรอบรมเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์นะครับงานพิมพ์คอมพิวเตอร์การออกแบบนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์กราฟิกทั้งหลายนะครับแล้วเราก็มีหลักสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะนะครับที่เราสร้างสรรค์
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
from art to product เนี่ยจากศิลปะบำบัดไปสู่ผลิตภัณฑ์นะฮะเรามีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดให้บริการเช่นร้านกาแฟอบรมบาริสต้าทำเบเกอรี่เนี่ยเราจะทำเป็นโครงหลักสูตรเอาไว้นะครับแต่ว่าเวลาจัดกิจกรรมจริงๆเนี่ยเราจะมีอีกตัวหนึ่งเรียกว่า
ค่ะ
ไอ พี อี ก็คือแผนการฝึกอาชีพรายบุคคล
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งคุณครูผู้ฝึกเนี่ยที่เป็นโค้ชเนี่ยก็จะประเมินน้องๆว่าสนใจอะไร
ค่ะ
นะครับถนัดอะไรแล้วก็เอาโปรแกรมนั้นเนี่ยมาเขียนเป็นแผนรายบุคคลหรือรายกลุ่มย่อยเราก็จัดกิจกรรมไปตามกระบวนการเรียนรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเป็นระบบเนี่ยเรามีตั้งแต่ต้นตัวหลักสูตรต้นทางนะครับตัวแผนรายบุคคลแล้วเราก็มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง
ค่ะอาจารย์
นะเพราะว่าเด็กออทิสติกเนี่ยเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติแล้วก็การมองมากกว่าการฟังเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดให้เขาฟังเนี่ยบางทีเขาไม่เขาไม่มีสมาธิพอ เขาก็จะไม่ได้สนใจสิ่งที่เรียนเลย แต่ถ้าให้ลงมือทำไปด้วยสอนทีละขั้นตอน เราเรียกระบบที่ว่าระบบโค้ชหรือว่าสอนงานนะครับ
ค่ะ
อีกหลักสูตรหนึ่งที่เรามีทุกคนต้องได้เรียนเลยคือเรียกว่าหลักสูตร Social Competency Program ก็คือเป็นหลักสูตรพัฒนาทักษะและสมรรถนะด้านสังคม เพราะว่าปัญหาของคนออทิสติกเนี่ยก็คือปฏิสัมพันธ์ เมื่อเวลาเขาไปทำงานกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาอาจจะปรับตัวไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็คล้ายๆคนพิการหลายประเภทอะที่เวลาไปทำงานแล้วปรับตัวกับเพื่อนไม่ได้ เราจะให้คนอื่นมาปรับหาเราข้างเดียวก็ไม่ได้ เราจำเป็นต้องปรับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ภาษาวิชาการเขาเรียกว่าเป็น soft skill
ค่ะ
เราก็มีการฝึก soft skill ตัว hard skill ก็วิชาเรียน
ค่ะ
soft skill ก็วิชาทักษะสังคม เพราะฉะนั้นพอมาบูรณาการกันเนี่ยเราก็จะได้ผลผลิตก็คือน้องๆที่สามารถใช้ชีวิตและทำงานกับคนอื่นได้อย่างมีความสุขครับ